วันนี้เราจะมีชุด
โคลอนโคลอน
กุลิโกะโคลอนนั่นเป็นของขวัญเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าจะเป็น party set นะคะเป็นโคลอนแล้วก็มีอันนี้ด้วย
ค่ะ
ลูกโป่ง birthday ค่ะ ขนาด สิบสี่ นิ้ว
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไก่ค่ะ
พี่วันค่ะ
พวกเรานะคะจาก Balloon Art
ดี ไอ
วาย
วาย
วันนี้เราจะมีชุด
โคลอนโคลอน
กุลิโกะโคลอนนั่นเป็นของขวัญเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าจะเป็น party set นะคะ เป็นโคลอนแล้วก็มีอันนี้ด้วย
ค่ะ
Bourbon Petit นะคะ potato อร่อยนะเป็น potato รสเค็มนะคะ
กินกินก่อน
นอกจากมีขนมโคลอนแล้วมีมันแล้วนะคะ ก็จะมีลูกโป่ง birthday ค่ะ ขนาด สิบสี่ นิ้ว
ค่ะ
แล้วก็มี upright นะคะ ขนาดประมาณ สี่นิ้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเป็น birthday นะคะ น่ารักสีชมพูหวานแหวว
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็มีกระถางมีโอเอซิส
กระถาง ค่ะ เริ่มต้นเลย ก็จะเอา Oasis มาค่ะ มาใส่ในกระถาง
ค่ะ
นะคะ ซึ่งมีกาว
ยิงกาวแต่ถ้าเกิดไม่มีกาวก็ต้องอัดให้แน่นๆ เอาอันนี้ไว้ข้างล่างเพราะมันอันใหญ่ถ้าเกิดไว้สูงๆมันอาจจะ
อ่า
ไม่แข็งแรง
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะก็เอาที่ใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่าเพื่อนเนี่ยไว้ด้านล่าง
ใช่ ค่ะ
Okay.
วิธีการจัดสังเกตเนาะกระถางอ่ะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เนาะแต่ขนมมาใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนมใหญ่เพราะว่าเราคิดว่าเด็กๆคงชอบทานอะไรเงี้ยเออพี่วันก็จะแบบจินตนาการไว้ก่อนเลยว่าเออจะอยากจะเอาแบบนี้นะ ก็คิดแล้วเอาขนมมาวางซ้อนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมก็เวลาพี่วันวางซ้อนเนี่ยวางอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือด้านบน
ค่ะ
แล้วก็กระถางอยู่ยังไง นี่กระถางก็อยู่อย่างนี้
ค่ะ
เวลาวางเพื่อให้มันมี balance
ค่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลย ก็เอากระดาษมาไม่ไม่ใช่เอาสกอตเทปมา
กระเทป มาร์กไว้
แล้วก็เอาก้านมา
ค่ะ
ที่ต้อง concern ว่าเออมากๆเลยก็ต้องแบบว่าด้านหน้า ด้านหลัง เพราะว่าขนมอะค่ะมันจะมีสีสันสดใสเนาะ
ค่ะ
ด้านหน้า ส่วนด้านหลังมันก็จะมีแบบป้ายเป้ยอะไรเงี้ย เราก็อันเนี้ยตรงป้ายเราก็จะเอาไว้ด้านหลัง เราก็เอาตรงเฉพาะส่วนหน้า ฉะนั้นอะเวลาเราติดพวกก้านที่เราจะเอาไว้เสียบเนี่ยเราเราก็ต้องติดไว้ด้านหลังทำไมเราเลือกถึงแบบเลือกรูปทรงขนาดนี้ให้มันดูแตกต่างเนาะ
Okay.
ให้มันดูน่าสนใจมีทรงกลม ทรงยาว ทรงสี่เหลี่ยม แต่เวลาจับขนมก็ทนุถนอมนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเด็กๆก็จะได้
มันบด เด็กๆเข้าใจผิดนึกว่าซื้อมันทอดจริงเป็นมันบด
ได้แล้วกุลิโกะโคลอนโคลอน
ใช่ ค่ะแล้วเราก็เสียบลงไป
เยื้องเยื้องมาหน่อย
เยื้องๆนิดนึงค่ะ
เพื่อให้พื้นที่ให้อย่างอื่นบ้าง
ใช่
ต้องใช้แรงเยอะไหมคะ
Okay.
ไม่ค่ะเพราะว่าเบาๆก็ได้
แบบนี้เนาะ เป๊ะไหมต้องอย่างนี้ตลอดเวลาไหม
ไม่แล้วแต่เขาอยากจะได้
อ่าเสร็จแล้วก็ขนมก็จะใส่ก้านติดข้างหลังนะคะ
ใช่ติดไปกลางๆนิดนึงเพราะว่ามันจะได้แข็งแรงแข็งแรง อืม
อ๋อเสียบเข้าไปอย่างนี้เอง
ใช่ เสียบไปอีกหนึ่งอืม
อืมมีทั้งหมดสามอันก็เสียบไปทั้งสามอันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อืมดูนี่
ขนมเนี่ยซื้อแถวบ้านได้ร้านสะดวกซื้อเยอะแยะเลยแล้วก็เอามาจัดดูอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่สะดวกจัดก็สั่งจาก Balloon Art ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เราก็มีบริการจัดให้หรือว่าอยากจะแบบเออเอาขนมมาแล้วเราบอกให้เราจัดกระเช้าให้ก็ได้นะคะกระเช้าก็คือหมายความว่าจัดเป็นเซตกระถางเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีลูกโป่งประดับนะคะมีลูกโป่ง birthday นะหรือว่า get well soon หรือว่า baby bird หรือว่า I love you ขึ้นอยู่กับโอกาสในการให้ได้เลยค่ะแล้วแต่เลยบางคนบอกว่าอุ๊ย
ค่ะ
anniversary ให้อะไรดีบางทีแบบรู้ว่าคนที่ตัวเองรักอ่ะชอบกินช็อกโกแลตยี่ห้อนี้มากเลยก็จะซื้อช็อกโกแลตมาเลยแล้วก็เอามาให้เราจัดช็อกโกแลตก็จะเป็นสีแบบสีช็อกโกแลตเนาะ
ใช่
ช็อกโกแลตก็จะมีสีเข้มๆหน่อยแล้วก็เอาสีทองปนอะไรเงี้ยลูกโป่งก็เอาหัวใจสีทองบ้างอะไรเงี้ย
ว่า ค่ะ
น่ารักอืม
อืม
เสร็จแล้วเหรอคะ
แล้วค่ะ
รวดเร็วเลยอ่ะพี่วันอันนี้คือด้านหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้มันยังดูแบบ
ดูยังไม่เสร็จแต่ของมาหมดแล้ว
แล้วก็ห่อกระดาษค่ะ
<laughs> อ่าจริงๆพี่ว่ากระดาษก็เป็นพระเอกนะเนี่ยอันเนี้ย
ตอนนี้มันแบบ
ไม่มีกระดาษเนาะก็ดูดูไม่เสร็จนะ
ดูยังไม่เป็นของขวัญ
เออดูเหมือนเอาขนมมาปักไว้เฉยๆ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นของขวัญก็ต้องมีกระดาษห่อของขวัญ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโบด้วย
ถูกค่ะ
อ่าพี่วันก็จะมีทั้งกระดาษห่อของขวัญแล้วก็โบนะคะอืม
กระดาษใช้สามแผ่น
ทำไมต้องใช้สามแผ่นคะ
เพื่อเพิ่มความสวยงาม
ความหรูหราจริงๆแผ่นเดียวก็ได้แต่
ใช่ แผ่นเดียวก็ได้แต่พอดีเอิญว่าแผ่นเดียวมันก็แบบบางเพราะว่าอันนี้อยากได้แบบลายจุดลายเดียวกัน
หลายจุด ดีเนาะมันได้รับกันกับสีที่มันอยู่ในชุดที่เราจัดอยู่
ใช่
จะเป็นสีชมพูหรือจะเป็นสีฟ้า หรือจะเป็นสีแดงก็เลือกเอาเนาะ
ทอง ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าเรามีสีชมพู
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าเด็กเราจะให้เด็กผู้หญิง
ผู้หญิง
อ่าเวลาวางอ่ะพี่วันจะวางกระดาษไปข้างหน้าหน่อยสังเกตนี่คือด้านนี้ด้านหน้าจะสั้นกว่าด้านหลังด้านหลังมันจะปิดมาถึงตรงนี้เลยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ พับ
นี่คือด้านหลังใช่ไหมพ
ใช่ค่ะ
ี่วันก็จะจับอีบเขาเข้ามาให้มันพอดีกับขนาดของกระถางให้มันกระชับนะคะให้มันดูแน่นๆหน่อยรวบกระดาษมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีสกอตเทปอันนี้จริงๆแล้วสกอตเทปเนี่ยขาดไม่ได้เลย <laughs> เรียบร้อยแล้วโอ้โห
ค่ะ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้
นี่คือด้านหลัง อันนี้เราก็พลิกมาด้านหน้า
ใช่
ทำไมเราไม่ทำด้านหน้าก่อนล่ะคะพี่
มันดูไม่กระชับอะ
อ๋อคือด้านหลังอะกระดาษมันใหญ่ไง
จ้ะ
ก็จัดมันให้เรียบร้อยก่อนอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ
ด้านหน้าเราก็ทำเหมือนกันนะ
ค่ะ
จับจีบทำให้มันกระชับกับกระถาง แล้วก็ติดสกอตเทป
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้ยของขวัญห่อเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วต้องใส่โบให้เขาซะหน่อย
อ่า ใส่โบด้วย ไม่งั้นมันดูไม่เสร็จใช่ไหม
เสร็จแล้ว ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ติดตรงนี้ดีไหมคะ
ดีค่ะ โอเคค่ะ เอาที่ถนัด โอ้ยมีโบแล้วน่ารักอ่ะ
นี่ โอ้โหพอมีโบแล้วดูสวยนะ
น่ารักอ่ะ
โอเค
โชว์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  อ่ะเดี๋ยวพี่ลองถือดูนะ
ค่ะ
ก็เวลาเราจะไปมอบให้ใครอ่ะถือลักษณะแบบนี้
สวยงาม
น่ารักเนาะ
เนาะ
Happy Birthday ค่ะ ขอให้คุณวันมีความสุขมากๆนะคะ
ขนมกินเลยได้ไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
หิวค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะ ชุด ชุดนี้คือชุด Birthday colon colon นะคะ ก็สั่งได้
ค่ะ
สั่งที่ Balloon Art ก็ได้ หรือว่าได้ไอเดียไปจัดเอง
ที่บ้านก็ได้
ที่บ้านก็ได้เนาะ
สั่งแต่ลูกโป่งไปแล้วไปทำกับขนมที่บ้านก็ได้
เออ สั่ง สั่งลูกโป่ง birthday ไปใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วกระดาษล่ะ
กระดาษก็สั่งได้ค่ะเราก็จัดไปให้เลยจะเอาอะไรก็แจ้งมา
มีหมด หรือจะเอาขนมก็ได้ คือบางทีบางทีแบบอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม ก็แบบเอออยากจะได้เหมือนกัน ก็คือเราก็ส่งเป็นเซตเนี้ย แล้วให้ทางบ้านไปจัดเองก็ได้นะ
ก็ได้ใช่ค่ะ
เออเราก็จะเอาขนมใส่กล่องไปให้ แล้วก็ลูกโป่งที่ยังไม่เป่าเนาะ
ลูกโป่ง
เอาลูกโป่งที่ยังไม่เป่า
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยแหละ
ใส่ไปให้
ใส่ไปให้ แล้วก็ไปจัดเอง
ใช่ค่ะ
ก็ได้ แจ้งมาเนาะ
ใช่ค่ะทำเองได้
โอเคโอ้ยสบายมาก
โอเค
นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว